ไปเชิญครับ ถ้า Google เป็นแค่ชายคนนึงล่ะ สวัสดีครับพี่ชาย ครับผมมีอะไรให้ช่วย ทำไมกลางวันต้องมีแสงด้วยล่ะ เดี๋ยวนะนี่คือคำถามใช่ไหม แล้วทำไมตอนกลางคืนถึงไม่มีแสงล่ะ ผมว่าคุณถามคำถามที่มันค่อนข้างจะตลก
วิธีการบอกพ่อแม่ว่าท้องอ่ะ
โอ้ ตอบยากนะเนี่ย วิธีการบอกพ่อแม่ท้องใช่ไหมเจนนิเฟอร์
ท้อง
อ้าว
F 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 F
ผมว่าคีย์บอร์ดคุณเสียนะ ทำไมคนเราถึงบินไม่ได้เหมือนนกอะอยากบินน่ะ แกมันโง่ชัดๆ เดี๋ยวก็รู้ว่าใครโง่กันแน่ คำว่าเกมเวลาเขียนภาษาไทยมีสอเสือการันหรือไม่มี ไม่มีสอเสือการันเย้ฉันตอบถูก
โอ้
ทรงผมตลกตลกไงพอหนุ่มจะค้นหาคำว่าอะไรล่ะ
แอบถ่ายใต้กระโปรงนักศึกษาครับ
ทำไมต้องจ่ายภาษี
รูปภาพอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ได้เลยค่ะ กำลังค้นหารูปภาพสปาเก็ตตี้
ไม่ใช่เขาไม่ได้พูดแบบนั้นเลย ดูเหมือนว่าเราจะหาคำว่าชิกตุดเฟรปุดชิกตุดตุ๊ดตุ๊ดไม่เจอนะ
ข้อดีและข้อเสียของการเล่นเกม
ข้อดีของการเล่นเกมมีประมาณล้านล้านเหตุผลส่วนข้อเสียมีอยู่นิดหน่อยนะ
ฉันคิดไว้ไม่ผิดจริงๆ
มึงเอาข้อเสียไปไม่คิดจะอ่านข้อดีบ้างเลยเหรอ
แอบถ่ายนักศึกษาตอนเข้าห้องน้ำครับ
ค้นหาตะขบหมายถึงเล็บขบใช่ไหม ไม่ใช่ ตะขบน่ะ อ๋อผลไม้ เงินภาษีรัฐบาลเอาไปทำอะไร วิธีมุดเว็บ ไปดูเว็บโป้น่ะ ตามผมมา
Google
ผมเอง
google.com
ก็ผมนี่แหละ
เว็บไซต์ Google นะ
ทารา
เจอสักที
ค้นหาเว็บโป้ จะเอาเว็บไหนดีล่ะ เปิดมันทุกเว็บเลย
รูปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ล่ะ
ขอรูปสปาเก็ตตี้เพิ่มอีกขอรูปสปาเก็ตตี้เพิ่มอีก
ก็เขาบอกอยู่ว่าเอารูปเขาใหญ่ ประยุทธ์จันทร์อังคารใช่ไหม ไม่ใช่ประยุทธ์จันทร์โอกูไม่เล่นมุกนี้
ขอโทษด้วยเราหาสปาเก็ตตี้ให้คุณไม่ได้
กระเทยเจอจะอยากจะไปกิตตี้คุณไปเด้รับซื้อกางเกงในที่ผู้หญิงเขาใช้แล้วอะครับ